มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน คุณยายวัย แปดสิบเก้า ทำเงินเก็บมาทั้งชีวิตหล่นหายค่ะ เมื่อวันที่ แปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่บริเวณสถานีวิทยุพิทักษ์สันติราษฎร์ สวพ พี เอ็ม เก้าหนึ่ง กองตำรวจสื่อสารคุณมิ่งขวัญกำมะหยี่พลเมืองดีนะคะ เดินทางเข้ามาแจ้งว่าประมาณ เก้านาฬิกายี่สิบนาทีของวันที่ แปด ตุลาคม พบกระเป๋าสตางค์สีดำหนึ่งใบที่ป้ายรถเมล์ ปากซอย สายหยุด ถนนพหลโยธิน ใกล้เคียงสถานี บี ที เอส สถานีสายหยุดค่ะ ขณะที่กำลังเดินทางไปทำงานที่แฟชั่นไอแลนด์นะคะ พบกระเป๋าตกอยู่ที่พื้นเป็นกระเป๋าสีดำแบบมีซิปรูด ที่สายคล้องกระเป๋ามีกุญแจห้อยเอาไว้หนึ่งดอก ภายในนะคะมีเงินเป็นธนบัตรห่อกระดาษแล้วก็มัดหนังยางเอาไว้จำนวน ห้า มัด และเงินเหรียญนะคะ ซึ่งนับรวมได้ แปดหมื่นหกพันหนึ่งร้อยห้าสิบแปด บาท ไม่มีบัตรหรือว่าเอกสารที่ระบุชื่อเจ้าของ จึงอยากจะตามหาเจ้าของค่ะ ล่าสุดนะคะ คุณยายตุ๋ยสุขภูลอายุ แปดสิบเก้า ปี เข้าแจ้งความไว้ที่สน.บางเขน และสวพ เก้าหนึ่ง กระเป๋าตนเองได้หายไป บอกว่าตอนเช้านะคะ คุณยายเดินออกไปซื้อกับข้าวที่ตลาดใกล้บ้านค่ะ หลังกลับจากตลาดนะคะ เมื่อมาถึงบ้านเพิ่งจะรู้ตัวว่าทำกระเป๋าเงินหล่นหายโดยที่ไม่รู้ตัวนะคะ จึงรีบวิ่งกลับไปตามหาที่ตลาดนะคะ เหนื่อยมากไปถามแม่ค้าลอตเตอรี่แถวนั้น ว่ามีใครเห็นบ้างหรือไม่ แม่ค้าบอกว่าเหมือนจะมีคนเก็บได้ จึงรีบไปแจ้งความเอาไว้ค่ะ ก็ทำใจเผื่อไว้ว่าไม่คิดว่าจะได้เงินคืนนะคะ ดีใจมากเป็นเงินที่เก็บมาตลอดชีวิต จากการขายของขายผัก ขอบคุณที่เก็บเงินได้แล้วนำมาส่งคืนให้กับคุณยาย เป็นคนดีมากไม่คิดว่าจะมีคนดีแบบนี้ในประเทศไทยค่ะ ขอขอบคุณสน.บางเขนแล้วก็สวพ เก้าหนึ่ง ที่ช่วยคุณยาย จากนี้จะเอาเงินไปฝากธนาคารทันทีค่ะ ขอขอบคุณคุณมิ่งขวัญกำมะหยี่นะคะ แล้วก็ขอขอบคุณสยามท็อปปิกค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ